สวทพิษณุโลกนะคะได้จัดโครงการสวทสัญจรผูกมิตรใกล้ชิดชุมชนครั้งที่ สามสิบ และพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ นายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายนุกูลนาคชริตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกและชมรมคนบ้านบ้านชมรมสวทพิษณุโลกสัญจรชาวตำบลพรหมพิรามได้ร่วมกันจัดโครงการสวทสัญจรผูกมิตรใกล้ชิดชุมชนครั้งที่ สามสิบ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมพิรามอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกโดยจัดให้มีพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือซึ่งโครงการสวท พิษณุโลกสัญจรครั้งที่ สามสิบ ที่ผ่านมานะคะได้รับบริจาคเงินจากชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงได้ไถ่ชีวิตโคไปแล้วจำนวน สี่สิบสอง ตัวเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท โดยในครั้งนี้ได้ไถ่ชีวิตโคอีก สี่ ตัวเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทมอบให้กับโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริให้กับครอบครัวเกษตรกรในพื้นที่ตำบลพรหมพิรามได้นำไปเลี้ยงเป็นการอนุรักษ์พันธุ์โคกระบือตามแนวพระราชดำริและเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร โอกาสนี้ได้จัดเวทีเสวนาเพื่อประชาสัมพันธ์และขยายผลโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของรัฐบาลและเป็นวาระจังหวัดพิษณุโลกส่งเสริมให้ประสบนิกรได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสแห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขความอยู่ดีกินดีได้อย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ก็ได้มีการออกหน่วยบริการของส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกและอำเภอพรหมพิรามเคลื่อนที่ด้วยค่ะ